สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ช่องปุ๋ยพารวย Channel นะคะ ก็มีแนวทางหวยฮานอยมาฝากเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เป็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนเนาะ เรามาดูก่อนอันไหนเข้าบ้าง วันนี้ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะ สองหนึ่ง ไม่ปังเลยทุกคนสำหรับแอดนะคะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ก็มาดูเลยมีตัวไหนเข้าบ้างนะคะ วิ่งลูดแอดให้ไปที่ สองหนึ่ง เนาะของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เจาะให้ไปที่ สองสอง สองเก้า สองหก เก้าเก้า หกหก หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง นะคะ ในตารางนี่เข้าดีจังเลยนะคะ ทั้งสองตัว หลายหน่อยเลยค่ะ สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง หก นะคะ สามตัวก็ไม่เข้า สามตัวเป็นเลขแอดชอบเฉยๆนะคะ ใครจะตามก็ตาม ใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ามาจับในตารางดีกว่าค่ะ ในตารางเป็นเลขสูตรนะคะ อันนี้เป็นเลขชอบเนาะก็มาดูกันเลยค่ะ มีฮานอยไหนเข้าบ้างนะคะ ฮานอยไหนตายบ้างนะคะ วันนี้ไม่ปังค่ะ วันนี้ไม่เท่าไหร่เลยเนาะ หนึ่งสองค่ะ วันนี้แปดกินเรียบ นอยเฉพาะกิจพระเอกของเราไม่เข้านะคะ นอยพิเศษนะคะ นอยพิเศษก็ไม่เข้า แต่ใครวิ่งก็ได้สอง แต่ก็เออ แอดเริ่มงงตัวเลขนะคะ ก็เข้าแค่สองตัววิ่งนะคะ นี่สอง สำหรับแอดก็ไม่ปังเหมือนเดิมแล้วค่ะ ก็มาดูนอย นอยปกนะคะ นอยปกเข้าไป สอง สาม สี่ สอง นะคะ ในตารางก็เข้า สอง สาม นะคะ ในตาราง สอง สาม สี่ สอง หก เจ็ด มีตัวไหนเข้าบ้างอีก หก สี่ในตารางเข้าเกือบทุกหวยเลยนะคะทุกคน เข้าเกือบทุกนอยเลยค่ะ ใครชอบก็ลองจับในตารางดูได้นะคะ แล้วก็มานี่ แปดหนึ่ง นะคะ ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ นอยกิจก็ไม่เท่าไหร่ ก็นี่ละค่ะ เข้าแค่สองนอยค่ะ ไม่ปังวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็สู้กันใหม่เนาะ เรามาดูของวันพรุ่งนี้กันนะคะ แอดก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆไปด้วยกันเนาะก็เอามาแบ่งปันค่ะเป็นสูตรแอดเล่นเองค่ะ มาดูของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ หกห้า นะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แอดก็จะค่อยๆพยายามพัฒนานะคะในการ พูดในคลิปนะคะในในคลิปนี้เนาะพูดคนเดียวสิบนาทีอะทุกคน มันก็ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ก็มาดูของฮานอยวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกห้า นะคะ วิ่งลูดให้ไปที่ สองสาม ค่ะ สองสาม เลขชอบแอดมาแล้ว สองสาม นะคะแอดชอบมากทุกคน เลขรถเลขบ้านมาหมดค่ะ สองสี่ นะคะจับคู่ให้ไป สองสี่ สองสอง สี่สี่ ค่ะ สามสอง สามสี่ สามสาม นะคะนาน เห็นไหมล่ะ แล้วก็มาดูในตารางค่ะใครจะจับสามตัวหรือว่าเล่นสองตัวไม่ชอบที่แอดจับคู่ให้มาจับดูในตารางเลยค่ะตารางเข้า ทุกวันค่ะแล้วก็เกือบทุกนอยด้วยค่ะ ใครจับในตารางเป็นลองดูในตารางเลยนะคะ ในตารางมี เจ็ดสามเก้า เจ็ดสามหก หนึ่งสองสี่ ค่ะเข้าทางแอดหมดแล้วนะคะสามตัวนี้เป็นเลขบ้านเลขรถเฉยๆนะคะชอบส่วนตัวมากๆเลย สอง สาม สี่ ยังอยู่ที่เลขเดิมค่ะ แอดก็ชอบอยู่ไม่กี่เลขหรอกค่ะ อยู่ที่จะมาไม่มาแค่นั้นแหละ วันนี้เสียใจมากตื่นไม่ทันนอยทีวี ไม่งั้นแอดก็ได้เจ็ดสามเก้าไปแล้ว เสียใจค่ะไม่ได้จิ้มไว้ด้วย สามตัวนี้เป็นสามตัวที่แอดชอบนะคะสามตัวฝั่งนี้ที่ให้ไปค่ะใครจะตามก็ได้ใครไม่ตามก็ ดูมองมองไว้เฉยๆก็ได้ค่ะแต่ว่าแอดเล่นทุกนอยในนี้แหละค่ะ เล่นไม่เยอะค่ะบาทสองบาทก็ว่าไป สามตัวถูกยากเนาะแอดก็ แล้วแต่อารมณ์เหมือนกันค่ะแต่ใครจะจับสามตัวในตารางนี่เลยนะคะน่าสนใจค่ะนั่นเห็นไหมมีเจ็ดสามเก้า สองสามสี่ หวยแอดทางนั้นนะตารางวันนี้นะคะก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ของวันที่ยี่สิบสองก็ให้เฮงๆปังๆกันเนาะให้แตกสี่นอยห้านอยใครเล่นหุ้นก็ลองเอาไปเล่นหุ้นดูค่ะ เอาไปรูดหุ้นดูก็ได้ค่ะก็เฮงอยู่นะรูดหุ้นได้บ้างตายบ้างค่ะ ก็ดีกว่าไปไม่รู้ทิศรู้ทางเนาะแอดเจ็บใจเก้าแปดมากเลย เมื่อวานเก้าแปดพารวยวันนี้เก้าแปดพาจนนะคะ โอ้ยมากระหน่ำเลยแปด เสียใจเนาะไม่ตามสูตรเดิม ไม่ใช่พรุ่งนี้มาสองหนึ่ง เพียบเลยนะทุกคนตามตูดมันชอบออกตามตูดจริงๆค่ะ อ้าวทำไมแอดไม่มีสี่สองหนึ่งให้เนาะตัวชอบเลยดิ หลายตัวแท้ว่ะ เลขชอบค่ะ ติดไว้หมดเลขบ้านเลขรถเลขทูบค่ะ นึกตัวไหนออกก็ซื้อไว้แค่นั้นละค่ะแอดแต่แอดเล่นหกประตูนะคะ ไม่ได้เล่น เยอะค่ะ เล่นหกประตูทุกตัวนะคะอันนี้ก็ดีหน่อยสามประตู แอดไม่เล่นโต๊ดนะคะแอดเล่นหกประตูเลยถ้าถูกก็ถูกตรงๆ เต็มที่ห้าสิบบาท โอ้ยไปกลับก็สามร้อยเลยดิทุกคน นั่น ถ้าถูกมาก็คุ้มค่ะ หกห้าสามสิบ ตัวที่แอดไปหนักตัวที่แอดไปหนักนะคะก็มีตัวดอกจันนี้แหละค่ะ ดอกจันนี้นะคะแต่ตัวนี้พรุ่งนี้จะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยค่ะ ชอบค่ะชอบตัวนี้ชอบมากค่ะพรุ่งนี้จะจัดตัวนี้แหละ พวกนี้ก็ไปสิบยี่สิบแล้วแต่ค่ะ ความชอบส่วนตัวนะคะ สามตัวดูในตารางเลยค่ะอันนี้เลขสูตรค่ะในตารางสองตัวสามตัวในนี้แหละค่ะออกแน่นอน ตัวเจาะแอดก็เจาะแต่เลขแอดแล้วแอดชอบ ดูค่ะพิจารณาใครถนัดแคปก็แคปแคปไว้ดูดีกว่าจดค่ะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันนะคะใครที่เข้ามารับชมรับฟังได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันทุกคนนะคะ ใครได้แล้วก็หยุดนะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะเรา วันนี้แอดก็เกือบตายเหมือนกันค่ะ ดีไปได้หุ้นได้อะไรมาช่วยนะคะก็รอดไป ไว้ดูเลยค่ะ แอดก็จะพาพยายามพัฒนา การดำเนินคลิปนะคะ ก็ยังไม่เท่านัดเท่าไหร่ค่ะ ถึงจะหลายคลิปแล้วก็ตามนะคะ จะค่อยๆพยายามปรับปรุงไปนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พูดผิดพูดถูกบ้าง ฮานอยของวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ของวันพรุ่งนี้เฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะ เงินแสนเงินล้านแตกเข้าบัญชีกันทุกคนเลยค่ะ แอดอวยพรให้นะคะ สงสัยแอดก็ต้องเสริมดวงนิดนึงแล้วค่ะ ดวงน่าจะไปเที่ยวต่างประเทศเยอะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ